พระเจดีย์วัดเชียงมั่นตั้งอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยม ซ้อนลดหลั่นกันสองชั้น บนฐานประดับปูนปั้นรูปช้างครึ่งตัวโดยรอบ 15 เชือก และประดับช้างประจำมุมมุมละหนึ่งเชือก ระหว่างช้างปูนปั้นแต่ละเชือก ประดับด้วยเสาลายเป็นภาพหน้าตัดของสถาปัตยกรรม อันประกอบด้วยฐานเขียงสองชั้น บัวคว่ำ ประดับลูกแก้วอกไก่สี่เส้น และบัวหงายรับกับพื้นชั้นบนของฐานเขียงชั้นที่สอง ด้านทิศตะวันออกมีบันไดนาคทอดยาวนับแต่ส่วนบนฐานเขียงชั้นที่สองลงมาจนถึงพื้น ถัดไปเป็นฐานปัดย่อเกล็ด คั่นส่วนท้องไม้ด้วยลูกแก้วอกไก่หนึ่งเส้น รองรับองค์เรือนธาตุรูปสี่เหลี่ยม เพิ่มมุมไม้ 12 องค์ องค์เรือนธาตุแต่ละด้านประดับซุ้มจรนำด้านละสามซุ้ม ภายในประดิษฐานสิ่งสักการะยกเว้นซุ้มกลางด้านทิศตะวันตก ซึ่งปิดทับด้วยประตูจำลอง ประดับลวดลายปูนปั้น ส่วนบนของซุ้มทั้งสี่ชั้น ประดับลูกแก้วอกไก่บัวหงาย และหน้ากระดานรองรับจรนำของแต่ละซุ้ม องค์เรือนธาตุประดับลวดลายปูนปั้น ถัดไปเป็นบัวถลาสองชั้น มาลัยเถาแปดเหลี่ยมสี่ชั้น องค์ระฆัง บัลลังก์คาดด้วยลูกแก้วอกไก่หนึ่งเส้น วงฉัตรโลหะฉลุลายประดับด้วยก้านตาล ป้องไฉนปียอด เม็ดน้ำค้าง วิหารทรวดทรงแบบล้านนา แต่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากการซ่อมแซมกันต่อๆ มา อุโบสถเป็นอาคารลักษณะรูปทรงล้านนา หอไตรเป็นอาคารสองชั้น ชั้นล่างเป็นก่ออิฐฉาบปูน บนเป็นไม้ ชัยภูมิแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เหมาะสมสร้างคุ้มหลวงเวียงแก้ว หรือหอนอนของพระองค์ ในลักษณะเอาฤกษ์เอาชัย จองแผ่นดินผืนนี้ไว้ก่อนที่จะสร้างนครเชียงใหม่ให้ยิ่งใหญ่